สวัสดีครับเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ว่าอุณหภูมิระหว่างไทยกับกัมพูชายังร้อนแรงหลายเรื่อง เรื่อง F-16 มีสวิตช์ดับเครื่องไม่ใช่เรื่องจริงเป็นความกลัวแบบไม่มีเหตุผลเท่าไหร่พอๆกับการกลัวว่าสหรัฐอเมริกาจะมายึดประเทศพอๆกับ F-16 จะใช้ต้องขออนุญาตสุดท้ายไม่มีอะไรก็บินกันอยู่ทุกวันบินไปโจมตีเขมรก็ทำมาแล้วตอนนี้เรื่องที่ร้อนแรงก็คือมีข่าวว่าเขมรเติมกำลังเข้ามาในหลายที่จะเอาอย่างไรวันก่อนมีข่าวว่าเติมกำลังเข้ามาปราสาทตาควาย 3,000 นายล่าสุดมีข่าวว่าเขมรเติมกำลังเข้ามาเนิน 745 ใกล้กับช่องบก 2,000 นายหวังยึดช่องบกมันดูเหมือนเขมรก้าวร้าวไม่สนใจใครส่วนคนไทยมีคำถามว่าจะเก็บเขมรไว้ทำไมเมื่อได้ฟังข่าวแบบนี้ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ยินข่าวว่าเขมรเอาเครนขึ้นมาขนของที่ปราสาทพระวิหารบ้างสุดท้ายมีภาพว่าเขมรเอาเครนขึ้นมา 2-3 ปีมาแล้วไม่ใช่เอาขึ้นมาตอนนี้มีข่าวทหารเขมรเอาอาวุธหนักรถถังเข้ามาข้างล่างภูมะเขือสุดท้ายรถถังคันนั้นถูกทหารไทยโจมตีจอดเสียอยู่ตรงนั้นเอาออกไปไม่ได้ทำให้เราต้องพิจารณาข่าวสารมาแล้วแต่ว่าใครจะเอาอะไรมาพูดคนที่พูดก็พูดเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆก็เพื่อความน่าสนใจมันก็กลายเป็นว่าทหารไทยกลัวไม่กล้าทำอะไรมีความพยายามอยากให้มีการปะทะหรือว่าหวังแค่ยอดวิวซึ่งก็ไม่สมเหตุสมผลมากนักในบางเรื่องกลับทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานลำบากและทำให้ประชาชนเข้าใจว่าทหารไม่ทำอะไรเลยมันเป็นดาบสองคมนะครับ การที่มีข่าวว่าเขมรบุกเนิน 745 มาจากอาสาสมัครทหารในพื้นที่ที่เคยเข้าพื้นที่บอกว่าบนเนิน 745 เป็นลานกว้างแต่ก็มีถ้ำที่ทะลุมาบนเนิน 745 ได้ปากถ้ำอยู่ในเขตเขมรมีการคาดการณ์ว่ามีการปรับปรุงถ้ำก็เพื่อรองรับทหารเขมรได้ 2,000 นายมีจุดประสงค์ก็เพื่อยึดช่องบกพอมีข่าวออกมาคนไทยก็ไม่พอใจเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยให้เขมรทำแบบนี้มีการเรียกร้องให้ใช้กำลังรบให้จบไม่คุยแล้วมันกลายเป็นวัฏจักรเรื่องนั้นเงียบเรื่องใหม่โหมขึ้นมาแทน อารมณ์ของคนไทยก็ขึ้นขึ้นลงลงตามข่าวเครียดอยากรบอย่างเดียวหงุดหงิดไม่ทันใจเนิน 745 อยู่ใกล้กับช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมีประเด็นมาเป็นระยะไม่ใช่เขมรเพิ่งมาปลุกตอนนี้เนิน 745 เป็นพื้นที่ยังไม่ได้ปักปันเขตแดนชัดเจนทางกองทัพภาค 2 ก็ยอมรับว่ามีทหารเขมรลุกล้ำก็มาจริงแต่ว่าด้วยความที่เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ปักปันไปรบเลยไม่ได้ก็มีการเข้าไปเจรจาและในเบื้องต้นทหารเขมรยอมถอนออกจากพื้นที่แต่ว่าความตึงเครียดยังอยู่ทหารเขมรมีการขนอาวุธเข้ามาในพื้นที่ใกล้เคียงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายต้องการใช้กลไกเจรจาพูดคุยกันเพื่อทำให้มีการรังวัดเขตแดนที่สมบูรณ์ ปัญหาก็คือเขมรอ้างว่าได้ครอบครองเนิน 745 ก่อนที่จะมี MOU 43 และเขมรไม่ถอนกำลังแต่ว่าจะไม่ติดอาวุธในพื้นที่และต่อมามีทหารพรานของไทยถูกเขมรจับในพื้นที่และก็มีการปะทะกันหลังจากนั้นเนิน 745 ก็มาเป็นข่าวอีกครั้งถ้าเราพิจารณาแล้วมันเป็นพื้นที่ที่มีปัญหามาก่อนไม่ใช่เขมรเพิ่งบุกเข้ามาหลังจากที่ทำข้อตกลงสันติภาพไปแล้วอย่างที่หลายคนเข้าใจกันก็ต้องยอมรับว่าปัญหาชายแดนมีหลายจุดที่ยังแบ่งกันยังไม่ได้และมีหลายจุดที่แบ่งกันได้แล้วปัญหามันซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดกรณีเนิน 745 เป็นปัญหาต่อเนื่องไม่ใช่ปัญหาใหม่และการแก้ปัญหายอมรับว่าต้องแก้ไขด้วยการเจรจาก่อนไปทุบเลยไม่ได้ ช่องบกเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเขมรก็ต้องการยึดครองไทยก็เสียไม่ได้เป็นการชิงความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์เพื่อยุทธวิธีไทยไม่มีทางยอมอยู่แล้วแต่ว่าท้ายที่สุดต้องมีวิธีแก้ไขปัญหารบอย่างเดียวไม่จบต้องให้เขมรมันยอมรับเส้นเขตแดนด้วยแอดมินพยายามอธิบายที่มาที่ไปก็มีบางคนบอกว่าแอดมินปอดแหกงอมืองอเท้าแอดมินก็อยากถามว่าคนที่ไม่ปอดแหกไม่งอมืองอเท้าตอนนี้ทำอะไรอยู่อธิบายเพิ่มเติมแอดมินเป็นแค่คนทำคลิปอธิบายเรื่องราวข่าวสารไม่ได้มีอำนาจสั่งรบไม่ได้มีอำนาจสั่งใช้กำลังถ้าแอดมินมีอำนาจสิ่งแรกที่จะทำก็คือจัดการกับข่าวปลอมข่าวปลูกปั่น เพราะจะทำให้ประชาชนเข้าใจความจริงมากขึ้นเข้าใจสถานการณ์เข้าใจผู้เกี่ยวข้องว่าทำตามใจไม่ได้เมื่อเข้าใจสถานการณ์แล้วก็จะประเมินสถานการณ์ได้ไม่ไปกดดันเจ้าหน้าที่มากนักจะสู้ต้องรู้กติกาด้วยไม่ไปเข้าทางเขมรเหมือนที่ผ่านมาเนิน 745 ช่องบกเป็นเนินสำคัญที่ยังไม่ได้ปักปันไทยก็ยังจัดการได้ไม่เต็มที่ถ้าปักปันแล้วมันอยู่เขตไทยเขมรก็ต้องออกไปและไทยจะจัดการเด็ดขาดได้ถ้าเราดูจากแผนที่แล้วจะเข้าใจถึงความซับซ้อนมากขึ้นการมองสันปะน้ำมันก็ยากเนินใหญ่ๆไม่มีปัญหาแต่ว่าเนินเล็กๆมองยากเหมือนกันแล้วก็มีปัญหากันอยู่เนิน500ของไทยสำคัญมากวางอาวุธสกัดคนที่จะบุกเข้ามาได้และดูชัยภูมิแล้วเขมรเสียเปรียบเราเลยต้องพยายามหาเนินสูงคมที่สูงกว่าเนิน500ที่เขมรพอหาได้และใกล้เคียง หลายคนไม่เคยดูแผนที่ลองมาดูแล้วจะเข้าใจลักษณะภูมิประเทศมากขึ้นและเข้าใจความยากในการแบ่งแน่นอนว่าสมัยนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่ว่าตอนนี้มีแล้วก็คือไลด้าแบ่งกันให้จบๆเป็นที่ยอมรับทั้งสองฝ่ายได้ไหมอยู่ที่การเจรจาและแน่นอนผลที่ออกมาไม่เหมือนที่หลายคนเข้าใจแน่ๆเช่นอาจจะเสียบางพื้นที่และได้เพิ่มบางพื้นที่รับกันได้ไหมปัญหาจะได้จบๆจะล้อมรั้วล้อมกำแพงแล้วแต่ซึ่งการวัดต้องใช้เวลาพอสมควร ถามว่าวันนี้ถ้าเราเอา F-16 ไปไล่เขมรออกจากเนิน 745 จะเป็นอย่างไร อันดับแรก F-16 บินได้โดยไม่ต้องขออนุญาต 2 F-16 ไม่มีสวิตช์ดับเครื่องอะไรทั้งนั้น จะบินก็บินได้เลย แต่ว่าทหารเขมรที่เนิน 745 ไม่ติดอาวุธ การที่เราจะโจมตีได้ ต้องให้เขมรเปิดฉากใส่เราก่อน เราถึงจะทุบได้ตามกฎหมาย แบบไม่มีคดีติดตัว สมมติว่าไทยถูกโจมตีก่อนจากเนิน 745 แล้วเราจะรออะไร ไม่ต้องถึงมือ F-16 ที่โคราช เอา F5 ที่อุบลบินไปปล่อยลูกเขียวก็ยังได้ สนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด ตัดการส่งกำลังบำรุง แล้วให้ทหารราบเข้ายึด ส่วนปากทางเข้าถ้ำที่อยู่ฝั่งเขมร ก็ปิดปากถ้ำไปซะ แต่ว่าปัญหาคือเขมรมันจะใช้จรวดหลายลำกล้องปล่อยใส่ชุมชนของเรา ก็ต้องจัดการให้ได้ ด้วยยุทโธปกรณ์ตอนนี้ไทยเหนือกว่า แต่ก็มีข่าวว่าเขมรไปขอซื้อระบบป้องกันจากยุโรปจะเป็นอะไรได้ไปไปมามาจะทำอย่างไรก็ต้องบุกเขมรในตอนนี้ใช่ไหม ต้องการให้บุกตอนนี้ก่อนที่จะมีคนมาช่วยเขมร ก็อยู่ที่ผู้มีอำนาจจะตัดสินใจ ขอย้ำว่าแอดมินไม่ได้มีอำนาจสั่งการ แค่เล่าให้ฟังตามจริง ก็แล้วแต่ผู้ชมจะพิจารณา รบไม่ยาก แต่ว่ามันจบยาก ดูรัสเซียยูเครนเป็นตัวอย่าง ถามว่ารัสเซียมีนักข่าวปั่นให้รบไหม ก็ตอบว่ามี แต่ว่าพอรบจริงยืดเยื้อ นักข่าวก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แอดมินอยากให้ทุบเขมร แต่ว่าต้องทุบแบบถูกกติกา ไม่มีคดีความตามหลังมา เอาแบบใสๆ ไม่ค้างคา และเราจะชนะในท้ายที่สุด แต่ถ้าทุบตามอารมณ์ ฮึดฮัด ไม่รู้กติกา พอแพ้มาเงียบ ไม่รู้ว่าแพ้เพราะอะไร อันนั้นก็ไม่เอานะครับ